ตอนนั้นนะครับใช้ระยะเวลาแค่สองเดือนโดยประมาณนะโดนเข้าไปเกือบสี่สิบกว่าแอปนิดๆมูลหนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท
แอปเงินกู้ออนไลน์เป็นภัยใกล้ตัว นอกจากดอกเบี้ยสูงมหาโหดแล้ว ยังเสี่ยงต่อการถูกล้วงข้อมูลสำคัญในโทรศัพท์ เหมือนกับคุณพัชรพลครามเขียว ที่กู้เงินจากหลักพัน แต่กลับต้องกลายเป็นหนี้หลักแสนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไก่ดำคะ
สวัสดีครับ
คุณไก่ดำปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปีแล้วนะคะ มีอาชีพอิสระทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระนะครับเป็นเอ็กซ์ต้านะครับเล่นคิวบูคิวแอคชั่นแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ครับ
ทราบว่าจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่คุณไก่ดำก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามีมาตรการล็อกดาวน์ขึ้นมาทำให้ไม่ว่าจะเป็นงานกองถ่ายต่างๆไม่ว่างานหนังงานละครมันไม่สามารถทำงานได้เงินที่เก็บไว้มันก็ร่อยหรอไปส่วนงานที่ผมทำด้านอสังหาริมทรัพย์ มัน มันยิ่งหนักเลยฮะคือมีแต่คนเทขายไม่มีคนซื้อซึ่งมันก็เลยเกิดปัญหากับเราก็ไม่กู้หนี้ยืมสินเขา
สุดท้ายพี่ไก่ดำก็ตัดสินใจว่าจะมาหาทางแก้ไขปัญหาทางการเงินด้วยการกู้เงินนะคะ ผ่านออนไลน์
คือตอนแรกนะผมไปกู้ทางสถาบันการเงินหรือธนาคารแล้วแต่วันนี้ว่ากับสถาบันการเงินธนาคารเนี่ยเขาไม่ได้รองรับอาชีพอิสระอย่างเราเราก็เลยไปเริ่มต้นที่เห็นมีโฆษณาเกี่ยวกับแอปเงินกู้ที่บอกว่ากู้ง่ายใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวผมก็เลยลองโหลดเข้ามาคือทำเหมือนกับว่าเรากู้เงินจากสถาบันการเงินจริงๆพอเขาบอกโอเคเงินผ่านแต่เราไม่ได้เงินตามจำนวนที่เราต้องการก็คือสมมติ ห้าพัน เขาบอกว่าเราได้แค่ สองพัน บาทที่เขาหักไปเขาบอกว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมเราจะได้แค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทแต่ตอนนั้นเรามีความจำเป็นต้องใช้เราก็ต้องยอมรับแต่อีกเจ็ดวันผมจะต้องใช้คืนเขา สองพัน พร้อมดอกเบี้ย
ตอนนั้นพอครบ เจ็ด วันแล้วพี่ไก่ดำทำยังไงคะ
ผมก็ กดอีกแอป ทำทุกอย่างกู้ ห้าพัน ให้ผมแค่ สองพัน แต่เงินจริงๆได้ หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งมันยังไม่พอผมก็ต้องไปกู้อีกหนึ่งแอปตอนนั้นนะครับใช้ระยะเวลาแค่สองเดือนโดนเข้าไปเกือบสี่สิบกว่าแอปนิดๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทผมก็โปะนู่นหยิบนี่จนผมสามารถเคลียร์ไปได้ เจ็ดหมื่น กว่าบาทยังเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งแสน แต่คราวนี้มันตันแล้วครับเขาเริ่มมีเจ้าที่โทรทวงพอเราไม่รับสายเขาก็โทรจิกเราทุกๆครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเขาก็จะโทรหาคนข้างเคียงเรา เราก็งงเอ๊ะทำไมได้ก็คือครั้งแรกก่อนที่เราจะเข้าอ่ะเราไปอนุญาตให้เขาเข้าถึงอุปกรณ์มือต่างๆในมือถือเราแล้วเขาก็ประจานเราหมดเลยแล้วก็ด่าคนนั้นด้วยบอกว่าเราเนี่ยเอาเบอร์ของเขาไปค้ำประกันวงเงินกู้ผมเครียดถึงขนาดว่าถ้าผมไม่อยู่ทุกอย่างจบไหมจนลูกสาวเห็นเราเครียดไงเขาก็เลยแบบว่าลง search ก็มีคนแนะนำมาครับว่า ลงเข้าที่นี้สิมันเป็นกรุ๊ปไลน์
เขาให้คำแนะนำอย่างไรบ้างอะคะ
เขาก็ให้เราเก็บหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเสร็จแล้วเอาใบแจ้งความนั้นน่ะส่งให้กับคนที่เรารู้จักให้เขาดูแล้วก็อธิบายเขาฟัง
แล้วที่สุดแล้วเนี่ยเคลียร์กันไปได้อย่างไรอะคะ
มีผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ให้การหยิบยืมมาก้อนหนึ่งเพื่อไปปิดบางส่วนบวกเลยนะฮะมีน้อยใช้น้อยมีมากต้องรู้จักแบ่ง
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะกู้เงินบนแอปออนไลน์ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไก่ดำมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
จะทราบได้อย่างไรครับ ว่าแอปนั้นเป็นแอปเงินกู้ปลอมครับ
ในปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลมีความก้าวหน้าไปมากนะครับ ก็ทำให้ช่องทางในการขอเงินกู้เนี่ยหลากหลายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์ เอส เอ็ม เอส โซเชียลมีเดีย หรือแอปพลิเคชัน หากไม่ระวังเนี่ยก็อาจทำให้เราตกเป็นเหยื่อภัยทางการเงินได้สองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแอปเงินกู้ปลอมที่หลอกให้เราโอนเงินไปก่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายไม่ได้เงินกู้จริง ถ้าหากเราหลงเชื่อแล้วก็ไปกดลิงก์เขาก็ขอข้อมูลส่วนตัวเราไป หลอกให้เราทำสัญญาเงินกู้ ขอเอกสารต่างๆ ก็จะเริ่มโน้มน้าวให้เราโอนเป็นค่าดำเนินการต่างๆ หากเหยื่อเริ่มรู้ทันก็จะถูกบล็อก แล้วก็ไม่สามารถติดต่อมิจฉาชีพได้อีกเลย ทีนี้ที่สองนะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะได้รับเงินกู้จริง แต่ดอกเบี้ยที่คิดแพงมหาโหดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ได้รับเงินกู้ไม่เต็มจำนวน แล้วถึงวันที่เราจ่ายไม่ไหวเนี่ยหากตอนที่เรากดลิงก์สมัครไปเนี่ยเราอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลได้เนี่ยก็จะถูกทวงถามคุกคาม แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้มาประจานให้เราอับอาย ดังนั้นก่อนจะกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อเนี่ยที่ได้รับอนุญาตจริงๆหรือเปล่า โดยนำชื่อแอปกับชื่อผู้ให้บริการทางการเงินไปเทียบจากเว็บไซต์แบงก์ชาตินะครับ ในหัวข้อเช็คแอปเงินกู้สองนะครับ ควรต้องเช็คให้ชัวร์นะครับว่าเบอร์โทรศัพท์และลิงก์ที่ให้มาเนี่ยเป็นของจริง เราควรต้องตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เว็บไซต์ให้ถูกต้อง ยังไงก็ตามนะฮะ หากเราเนี่ยหลงเชื่อไปละโดยโอนเงินไปให้กับมิจฉาชีพแล้วเนี่ยก็ขอแนะนำว่าให้เราเนี่ยรีบรวบรวมเอกสาร แล้วก็นำไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ หรือให้ติดต่อที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เบอร์โทร หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ ถึงแม้ว่าทางการจะเร่งปราบปรามแอปเงินกู้ปลอมนะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเราเองเนี่ยควรจะต้องมีการติดตามข่าวสารการเตือนภัยสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพ หากไม่แน่ใจเนี่ยก็ควรจะสอบถามข้อมูลจากหน่วยงานทางการที่เกี่ยวข้องก่อน ก็จะช่วยให้เราเนี่ยใช้บริการทางการเงินออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช Happy Money อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ